คนดีๆที่ไหนเขาอยากจะมารบกวนบ้านของคนอื่นกัน ถ้าคุณจะทำขนาดนี้นะ คุณก็พูดกับฉันมาตรงๆเลยดีกว่าว่าคุณจะให้ออนอินมาอยู่ในบ้านมาอยู่ในฐานะอะไร กล้าทำก็ต้องกล้ารับสิ
นี่คุณ ผมไม่ใช่คนใจดำนะเขามาขอความช่วยเหลือ ให้ผมปฏิเสธเหรอ
แต่คุณก็ไม่ใช่คนใจดีขนาดนี้นี่คะ
นี่คุณจะจับผิดผมไปถึงไหนอะ
แล้วคุณจะต้องให้ฉันทำขนาดไหนอะคุณถึงจะยอมพูดความจริง ที่คุณหายกันไปทั้งคืนแล้วก็มาบอกกับฉันว่าจะเอาผู้หญิงคนนั้นเข้าไปอยู่ในบ้านของเรา นี่มันยังไม่ชัดเจนพออีกเหรอ
นี่คุณ นี่คุณตามมาจับผิดผมถึงที่นี่ ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเรามีปัญหากัน คุณตั้งใจทำทุกอย่างที่ผมไม่ชอบโดยที่คุณไม่แคร์ความรู้สึกของผมเลย แล้วคุณให้ผมทำยังไงฮะ ให้ผมยิ้มให้คุณเหรอ ให้ผมตามเอาอกเอาใจคุณเหรอ คุณวิ นี่คุณยังไม่เห็นตัวเองอีกเหรอ ว่าเดี๋ยวนี้คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณกลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่ผมไม่เคยรู้จักเลยอ่ะ
การที่เมียหลวงอย่างฉัน ไม่ยอมให้คุณพาผู้หญิงคนอื่นเข้าไปอยู่ในบ้านของเรามันเป็นความผิดของฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่ไง คุณคุณเอาแต่คิดแบบนี้ไงคุณวิ ชีวิตคุณถึงไม่มีความสุขเลยอ่ะ
ที่ชีวิตฉันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะว่าชีวิตฉันไล่ตามเกมของคุณมาตลอดเวลาไง คุณดูมีความสุขทุกครั้งที่ฉันไล่ตามเกมของคุณไม่ทันน่ะ ฉันคิดนะ ว่าถ้าสักวันหนึ่งคุณเริ่มเบื่อ เดี๋ยวทุกอย่างก็คงจะจบ แต่ไม่เลย คุณก็ยังวิ่งตามไปหาคนใหม่ๆ แล้วก็สนุกทุกครั้งที่ฉันต้องตามเกมของคุณไปเรื่อยๆ คุณคิดว่าฉันไม่เหนื่อยเหรอ แล้วตอนเนี้ย คุณจะเอาผู้หญิงคนอื่นเข้าไปอยู่ในบ้านของเรา มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ คุณควรจะให้เกียรติฉันบ้าง คุณคิดว่าฉันไม่มีความรู้สึกแล้วอย่างนั้นเหรอ ถ้าคุณยังยืนยันจะทำแบบนี้นะ ฉันก็ไม่รู้ละว่าฉันจะทนอยู่ในเกมของคุณได้อีกนานแค่ไหนอะ
เกิดอะไรขึ้นอะวิ
เดี๋ยวพี่รุธมีประชุมต่อ เดี๋ยวออนเอากระเป๋าไว้ที่ reception ให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะพี่วิ
แต่ฉันต้องไม่ใช่คน แพ้ แม้มันอยากจะร้องไห้ในเกมนี้แผลอะไรในใจที่มีไม่สำคัญเท่ากับตัวฉันยังได้มีเธอและฉันต้องไม่ใช่คนแพ้